เปิดประตูสู่กกต
เปิดประตูสู่ กกต.
เปิดประตูสู่ กกต. เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ค่ะบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงกับเรื่องราวการทำงานของกกต.ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะนำเสนอเรื่องของสำนักงานกกต.มีการจัดอบรมพนักงานสืบสวนและไต่สวนให้เป็นบุคลากรการเลือกตั้งมืออาชีพ เอ๊ะ ยังไงกันนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะได้พูดคุยกันกับวิทยากรของเรา ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านรองเลขาธิการ คณะกรรมการการเลือกตั้ง ร้อยตำรวจเอกชนินทร์น้อยเล็กอยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับและคุณอนันทพัฒน์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เรื่องของการไต่สวนสืบสวนนะคะเกี่ยวข้องกับงานของกกต.ในเรื่องของการตรวจสอบการเลือกตั้งที่ไม่โปร่งใสหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเมื่อมีการเลือกตั้งแล้วมีการทุจริตหรือมีการร้องเรียนนะครับเกิดข้อสงสัยมีการร้องเรียนขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องมีการตรวจสอบเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงว่ามีการกระทำความผิดจริงหรือไม่นะครับ
ค่ะ แล้วก็ใน ในเรื่องของการทำหลักสูตรตรงนี้ เนื่องจากว่าหน้าที่ของกกต.เราจะมีเรื่องของการรับเรื่องร้องเรียน เราจะต้องมีการสอบสวนไต่สวน ก็เลยต้องมีการอบรมหลักสูตรสืบสวนไต่สวนระดับต้นให้กับบุคลากรเหรอคะ รายละเอียดเป็นยังไงเหรอคะ
เออคือที่มาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตามอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยท่านมีอำนาจหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งนะครับให้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมเมื่อการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมเนี่ยหากมีกรณีที่มันเกิดการไม่สุจริตขึ้นมานะครับเช่นมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือมีการกระทำการอื่นๆเช่นขนคนไปลงคะแนนหรือมีการ จัดการรื่นเริงนะครับเพื่อ ให้จูงใจให้ไปลงคะแนนอะไรประเภทนี้ นะครับมันก็จะเป็นการผิดกฎหมายซึ่งอาจจะมีโทษในเรื่องของเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งหรือให้เลือกตั้งใหม่หรือเพิกถอนสิทธิสมัคร นะครับทีนี้ในการที่จะดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐาน ให้ได้มาถึงข้อเท็จจริงที่จะให้ท่านกกต.ท่านสามารถที่จะ ลง ตัดสินได้นะครับ ก็จะต้อง อาศัยเจ้าหน้าที่ ของสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งในการรวบรวมพยานหลักฐาน ทีนี้ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการเลือกตั้งนะครับมาตรา สี่สิบสอง เนี่ย กำหนดให้ กรณีของการสืบสวนสอบสวนเนี่ย ท่านคณะกรรมการเลือกตั้งสามารถที่จะมอบ ให้พนักงานดำเนินการสืบสวนไต่สวนได้ ทีนี้พนักงานที่จะดำเนินการสืบสวนไต่สวนได้เนี่ย จะต้อง มีความรู้มีความเชี่ยวชาญมีความ เข้าใจในกฎหมายนะครับในการสืบสวนไต่สวนหรือการดำเนินคดี รวมทั้ง จะต้อง มีคุณวุฒินิติศาสตร์ และ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ จะต้องผ่านหลักสูตรที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด จึงเป็นที่มาของการต้องทำหลักสูตรนี้ เพราะฉะนั้น ถ้า พนักงานถึงแม้จะมีคุณวุฒินิติศาสตร์แต่ถ้าไม่ผ่านหลักสูตรนี้ ก็ไม่สามารถที่จะทำการสืบสวนไต่สวน ให้โดยชอบด้วยกฎหมายได้เราจึงต้องมีหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรบังคับนะครับเพื่อให้พนักงานสืบสวนไต่สวนทุกคน มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ถูกต้องโดยชอบด้วยกฎหมายครับ
ค่ะ บุคลากรที่บอกว่าเป็นบุคลากรของเจ้าหน้าเจ้าหน้าที่ของกกต.นี่คือบุคลากรในในในส่วนไหนบ้างคะที่จะต้องมานั่งอบรมหลักสูตรนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีหน้าเราจะมีเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็น่าจะอันนี้คือการทำงานในระบบเชิงรุกเนอะเพื่อเตรียมรองรับตรงนี้ด้วยหรือเปล่าหรือยังไงคะ
เอ่อใช่ครับ คือตามที่ผมเรียนไปแล้วว่าเมื่อกฎหมายบังคับนะครับว่าให้ผู้ที่จะมาทำหน้าที่สืบสวนไต่สวนเนี่ยต้องผ่านการอบรมหลักสูตรที่กกต.กำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่จะทำการสืบสวนไต่สวนในคดีเลือกตั้งเนี่ยจะต้องผ่านหลักสูตรนี้ทั้งหมด ซึ่งเราได้ดำเนินการไปแล้วสองรุ่นนะฮะในการที่หลังจากพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ มีผลใช้บังคับนะครับ ทีนี้ในครั้งเนี้ย ก็เราได้มีการรับพนักงานเข้ามาเพิ่มเติม นะครับเมื่อมีการรับพนักงานเข้ามาเพิ่มเติมแล้วเนี่ย ก็เลยต้องมีการ ฝึกอบรม ใหม่นะครับพนักงานใหม่ทั้งหมด คือเป็นพนักงาน ที่ดำรงตำแหน่งสืบสวนไต่สวนของสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งในส่วนกลางแล้วก็ประจำจังหวัด นะครับ รวมทั้งพนักงานที่สังกัด กลุ่มภารกิจไต่สวนหรือนิติกรของสำนักกฎหมายแล้วก็สำนัก วินิจฉัยและคดีนั่นก็ส่วนหนึ่ง ทีนี้เรายังอบรม พนักงานของสำนักงานการเลือกตั้ง ในส่วนอื่นๆนะครับที่มีวุฒิ นิติศาสตร์เนี่ยเข้ามาอบรมด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความเพียงพอต่อการที่จะ ดำเนินการสืบสวนไต่สวนและภารกิจที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
ค่ะ ความ ความสำคัญของการสืบสวนสอบสวนต่องานของกกตเนี่ย จะ ถ้าจะให้เล่าเนี่ย มันจะ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นส่วนสำคัญเลยสำหรับการเลือกตั้ง เวลาที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งใช่ไหมคะ แบบอยากให้ลองยกตัวอย่างเคสหรือว่ากรณีศึกษาได้ไหมคะ เพราะว่าท่านทำงานเรื่องการสอบสวนมาโดยตลอดเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนตรงนี้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับ คือการเลือกตั้งเนี่ยที่จุดที่สำคัญเนี่ยมันมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกคือการจัดการเลือกตั้งนะครับการจัดการเลือกตั้งแน่นอนมันเป็นมันเป็นจุดไฮไลท์นะครับคือจัดการเลือกตั้งภายในหนึ่งวันแล้วก็ต้องตรวจสอบว่า ใครแพ้ใครชนะใครได้คะแนนเท่าไหร่อะไรต่ออะไรเนี่ยอันนั้นเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งหลังจากทราบแล้วใครแพ้ใครชนะถึงแม้จะยังไม่มีการรับรองผลก็ตาม มันก็ต้องมาดูว่าการเลือกตั้งนั้นเนี่ย มันสุจริตและเที่ยงธรรมไหมนะครับมีการร้องเรียนไหมหรือมีการร้องเรียนแล้วเนี่ย มันมีพยานหลักฐานชัดเจนไหม มีข่าวเยอะแยะนะครับหลายที่ว่ามีการซื้อเสียงมีการให้เงินให้ทองกัน แต่ถ้าหลักฐานมันไปไม่ชัดหรือเราสอบสวนมีหลักฐานไม่ถึงเนี่ยมันก็ไม่สามารถดำเนินการได้ มีหลายๆเคสหลายๆตัวอย่างครับในเรื่องของการ ซื้อเสียง นะครับแล้วก็มีพยานหลักฐานชัดเจน เช่นมีคลิป มีคลิปโทรศัพท์นะครับมีคลิปเสียง มีคลิปภาพ มีพยานยืนยันนะครับว่าผู้ใดเป็นคนให้ให้เท่าไหร่ จำนวนเงิน เป็นหลักฐานของกลางนะครับมีชัดเจน สิ่งเหล่านี้ถ้าจะให้ชัดเจนอีกเราก็จะต้องนำเงินไปพิสูจน์ ตรวจพิสูจน์รอยนิ้วมือตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ อะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อยืนยันความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้ นะครับก็แน่นอนฮะจะต้องมีความผิดนะครับเราก็จะรวบรวมพนักงานสืบสวนไต่สวนเนี่ยก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเหล่านี้ สรุปในสำนวนทำความเห็น เสนอต่อตามลำดับชั้นจนมาถึงคณะอนุวินิจฉัยชี้ขาดและจนถึงเข้าคณะกรรมการการเลือกตั้ง เจ็ดท่านนะครับได้วินิจฉัย ในเรื่องของพยานหลักฐาน นะครับ หรือในเคสอื่นๆ นะครับ อย่างเช่นในเรื่องของ การ แจกของ
ค่ะ
นะครับ แจกแจกของเพื่อที่จะจูงใจให้ไปใช้ ลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ย ก็มีจำนวนมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องอะไรต่างๆเนี่ย นะครับหรือน้ำปลาอะไรต่างๆเนี่ยมีเยอะแยะครับมีหลักฐานชัดเจน เราก็จะรวบรวม มีทั้งพยานรวบรวมทั้งพยานหลักฐานที่เป็นสิ่งของ พยานบุคคล นะครับรวมทั้งมีภาพถ่ายและคลิปอะไรพวกนี้นะครับก็มีจำนวนมากครับ ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ย สี่ห้าเลือกตั้งประเภทมาเนี่ยนะฮะก็ทยอยไปศาลเยอะแยะแล้วครับก็มีใบแดงใบเหลืองมา
ค่ะ
หลายร้อยคดีแล้วครับ
ค่ะ
สองถึงสามร้อยคดีแล้วครับครับ
ท่านรองคะ ปกติแล้วเวลาเรื่องที่ร้องเรียนมาเนี่ย ขั้นตอนลำดับขั้นตอนที่เราจะมีการสอบสวน มีการไต่สวนนี่คือ ต้องเริ่มต้นจากระดับจังหวัดก่อนแล้วค่อยส่งเรื่องไปที่ส่วนกลางเหรอคะ มี มีลำดับขั้นในการดำเนินงานตรงนี้ยังไงอะคะ
มันจะมีอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ย ไปร้องที่จังหวัด
ค่ะ
นะครับ จังหวัดก็จะดำเนินการตรวจสอบพยานหลักฐานเบื้องต้นก่อน นะฮะว่ามันมีความชอบด้วย กฎหมายหรือไม่เช่นคำร้องนั้นได้มายื่นด้วยตัวเองหรือไม่ถ้าไม่ได้ยื่นตัวเองด้วยตัวเองเนี่ยจะต้องมีอะไรมอบฉันทะมา เหตุผลที่ต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่าบางครั้งมันมีการ ยืมชื่อคนอื่นมายื่นนะครับเจ้าตัวไม่รู้เรื่อง นะครับมันก็จะเป็นปัญหา เมื่อพนักงานสืบสวนไต่สวนได้ตรวจสอบคำร้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาดำเนินการ สอบปากคำ ทั้งผู้ร้องนะครับ ผู้ร้องแล้วก็พยานที่ผู้ร้องอ้าง หรืออาจจะต้อง นัดไปดูที่เกิดเหตุ ตรวจสอบพยานหลักฐานนะครับพยานวัตถุว่าผู้ร้องนั้นมี พยานอะไรมาอ้างบ้างนะครับ เสร็จแล้วก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จ ถ้ามันมีน้ำหนักพอ นะครับเชื่อได้ว่ามีการทุจริตจริง ก็จะแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่ถูกร้องนะครับ ก็จะเปิดโอกาสให้ผู้ที่ถูกร้องเรียนเนี่ยแสดง พยานหลักฐานแล้วก็ให้การอะไรต่างๆ แต่แล้วก็จะต้องมา พิจารณา ชั่งน้ำหนักว่ากรณีเนี้ยที่ร้องมาเนี่ยกับที่ผู้ถูกร้องเนี่ย แก้ข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับมันมีน้ำหนักพอฟังได้ขนาดไหน แต่แล้วพนักงานสืบสวนไต่สวนที่ทำเป็นองค์คณะนะครับสามคน ก็จะมีความเห็นเสนอกับท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อผู้อำนวยการผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดได้พิจารณาแล้วก็จะมีความเห็น นะครับอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ก็สุดแล้วแต่นะครับแล้วก็ทำความเห็น ส่งขึ้นมาให้ส่วนกลาง ซึ่งในส่วนกลางนั้นก็จะมีขั้นตอนการรับผิดชอบอีกหลายส่วน ก็จะเข้ามาสู่กระบวนการจ่ายสำนวน ซึ่งการจ่ายสำนวนนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ระบบศาล คือเวียนสำนวนนะครับ พนักงานสืบสวนไต่สวนเราเนี่ยมีห้าสำนัก ที่จะต้องดำเนินการทำสำนวน ก็กระจายเวียนกันไป ในแต่ละสำนักก็แบ่งออกเป็นสองฝ่ายในแต่ละฝ่ายก็จะมีพนักงานสืบสวนไต่สวน ประมาณ ห้าถึงหกท่าน นะครับ พนักงานพวกนี้ ก็จะทำการวิเคราะห์สำนวนอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็เสนอตามลำดับชั้น ไปให้ท่านผอ.ฝ่ายรองผอ.สำนักและผอ.สำนัก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะมาตรวจในเรื่องของความ บกพร่องของสำนวนความถูกต้องครบถ้วน นะครับของสำนวนแล้วก็ทำความเห็นเสนอ ท่านเลขา เมื่อเลขาท่านดูสำนวนแล้วท่านพิจารณาแล้วว่ามันสำนวนมันถูกต้องครบถ้วนแล้ว นะครับ พยานหลักฐานขั้นตอนอะไรถูกต้องหมดแล้ว ก็จะมีความเห็นอีกชั้นหนึ่ง นำไปสู่ คณะอนุวินิจฉัยชี้ขาด ข้อโต้แย้งนะครับซึ่งมีสามสิบห้าคณะสำนวนก็จะจ่ายเวียนกันไป นะครับไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าสำนวนไหนจะไปลงคณะไหนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคณะอนุกรรมการวินิจฉัย ข้อโต้แย้งเนี่ยท่านก็จะประกอบ ด้วยห้าท่าน มีทั้งอาจจะเป็นอดีตผู้พิพากษา เป็นท่านอัยการ เป็นตำรวจเป็นทหารเป็นทนายความหรือเป็นอาจารย์ สอนกฎหมายอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ในทุกคณะ เราจะเชิญบุคคลที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีชื่อเสียงในสังคมเนี่ยมาเป็นอนุกรรมการวินิจฉัย
ค่ะ
เมื่อคณะอนุกรรมการวินิจฉัยท่านตรวจสอบสำนวนมีการประชุมลงความเห็นท่านต้องทำความเห็นอีก อีกระดับหนึ่งนะครับถ้าท่านเห็นว่าสำนวนครบถ้วนแล้วท่านก็จะเสนอความเห็น ไปให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาแต่ถ้าท่านเห็นว่ายังไม่ครบถ้วนท่านสามารถที่จะส่งสำนวนย้อนกลับไปให้จังหวัดดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมหาพยานหลักฐาน อะไรเพิ่มเติมได้ นะครับสุดท้ายก็จะมาสู่การพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งในที่ประชุมท่านก็จะมีเจ็ดท่าน นะฮะแต่ละท่านท่านก็จะ มีการสอบถามพนักงานสืบสวนไต่สวน นะครับแล้วก็พิจารณาชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วท่านก็จะลงคะแนน ลงคะแนนเสียง เป็นความลับนะฮะก็ในในที่ประชุมก็จะไม่มีใครทราบ ว่าคดีนี้จะ ยกหรือจะลงโทษหรือจะเลือกตั้งใหม่ก็ไม่มีใครทราบ จะมาทราบอีกทีภายหลังนะครับภายหลังที่ท่านลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว นี่ครับขั้นตอนได้เป็นคร่าวๆในลักษณะนี้ครับ
ค่ะ ทั้งการเลือกตั้งท้องถิ่นและการเลือกตั้งระดับชาติ กระบวนการของการสืบสวนไต่สวนจะเหมือนกันไหมคะ
ใช่ครับจะเหมือนกันครับจะเหมือนกัน
อ๋อค่ะ คราวนี้พอเราทราบกระบวนการแล้วนะคะว่ามีเรื่องของการสืบสวนไต่สวนลำดับขั้นตอนเป็นยังไง ซึ่งก็จะมีผู้ปฏิบัติ ซึ่งเขาก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการสืบสวนไต่สวนระดับต้น ซึ่งเป็นที่มาของหลักสูตรของการฝึกอบรมหลักสูตรสืบสวนและไต่สวนระดับต้น พอ พออบรมในหลักสูตรแบบนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ของกกต.จะต้อง รับรู้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆที่จะต้องอบรมในประเด็นเรื่องอะไรกันบ้างคะ
ในการศึกษาอบรม หลักสูตรเนี่ยนะครับซึ่งที่มาของหลักสูตรเนี่ย เราได้เชิญ ทั้งตำรวจทั้ง อาจารย์มหาลัย
ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้พิพากษาอัยการเนี่ยมาช่วยกัน ทำหลักสูตรเพื่อให้มันตรงกับเป้าหมายและความต้องการ ให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับมากที่สุดเพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้ก็เป็นหลักสูตรที่ที่มาตรฐาน นะครับจะใช้ระยะเวลาอบรมเนี่ย ประมาณเจ็ดสิบกว่าวันเจ็ดสิบกว่าวันนี่คือ เต็มๆนะฮะไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ถ้าหยุดเสาร์อาทิตย์มันก็จะขยับขยายไปอีก ทีนี้ในการอบรมครั้งนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาเริ่มไปแล้วนะฮะหนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็จะเสร็จการอบรมประมาณวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการฝึกอบรมเนี่ย มันก็จะมีอยู่สามภาคด้วยกัน อันแรกคือภาควิชาการ นะครับก็จะมีทั้งทฤษฎีและทางปฏิบัติเนี่ย สองร้อยสี่สิบชั่วโมง ในทางทฤษฎีเนี่ยก็จะมีหมดแล้วครับมีเรื่องของหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญหลักกฎหมาย ว่าด้วยการเลือกตั้งและพรรคการเมือง กฎหมายท้องถิ่น ระเบียบการสืบสวนไต่สวน นะครับแล้วก็กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมทั้ง วิชาการพิสูจน์หลักฐานวิชาการตรวจสอบเส้นทางการเงิน นะครับการตรวจสอบเส้นทางโทรศัพท์ แล้วก็ ในในในการฝึกปฏิบัติเนี่ย ก็จะมีชั่วโมงฝึกปฏิบัติด้วยคือฝึกการสืบสวนไต่สวนฝึกการทำสำนวนฝึกการสอบสวนนะครับ พยานและผู้ถูกกล่าวหาผู้กล่าวหาเนี่ย จะใช้เวลาสิบห้าวันนะครับประมาณเก้าสิบชั่วโมงเพราะเราถือว่าเรื่องการปฏิบัติเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่ นะครับ นอกจากนั้นยังมีการศึกษาดูงาน นะครับสามสิบชั่วโมง ก็จะ ไปดูงานที่สสปชนะครับเกี่ยวกับระบบ การสื่อสาร นะครับระบบโทรศัพท์ แล้วก็จะไปดูที่กองพิสูจน์หลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อจะให้ นัก ผู้เข้าอบรมของเรา ได้รับรู้ในขั้นตอนในวิธีการ เก็บพยานหลักฐานเพื่อจะได้นำมาพิสูจน์เพื่อให้ เกิดประสิทธิภาพ ยิ่งขึ้น นะครับ นำไปดูงานที่ธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับเพื่อจะได้ศึกษาแนวทางในเรื่องของเส้นทางการเงิน ในกรณีของมีการซื้อเสียงขายเสียง นะครับว่าจะการทำการตรวจสอบอย่างไร มีช่องทางมีการดำเนินการอย่างไร นะครับ ก็ จะทำให้ผู้ที่ผ่านการอบรมศึกษาเนี่ย ได้เกิดความรู้ใน กฎหมายพื้นฐานทั้งหมดเกิดความเข้าใจในเรื่องหลักการปฏิบัติแล้วก็จะได้มีเทคมีทักษะและประสบการณ์ในการสืบสวนไต่สวนและการทำสำนวนครับ
ค่ะ ก็อบรมกันนานเหมือนกันนะคะ เจ็ดสิบ กว่าวันนี่คือถ้าไม่ เอ่อ ไม่นับ เอ่อ ไม่นับวันหยุดเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่านับวันหยุดราชการด้วยก็โอ้
ครับ
เยอะ เยอะ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ คราวนี้พออบรมกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็คือแบ่งเป็นรุ่นๆ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านบอกบอกว่ามีพนักงานถึง ห้า สำนักเลยทีเดียวที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการสอบสวนกับการไต่สวนนะคะ เราคัดคนยังไงอะคะว่าจะให้มาเข้าอบรม เพราะว่าเราคงไม่สามารถที่จะดึงมาทุกคนเนาะให้อบรมได้ มันต้องมีผลัดกันทำงาน ผลัดกันมาอบรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เอ่อคือรุ่นแรกเนี่ยเราดำเนินการไปแล้ว ในเมื่อเมื่อมีการออกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการเลือกตั้งใหม่ๆนะครับเราทำดำเนินการไปแล้วสองรุ่น
ค่ะ
พวกนี้ก็ดำเนินการสืบสวนไต่สวนในการเลือกตั้ง ห้าประเภทที่ผ่านมานะครับที่ที่สิ้นสุดไปแล้วแล้วก็สำนวนใกล้จะเสร็จหมดแล้ว
ค่ะ
นะฮะทีนี้เรามีมีการเกษียณไปมีการโยกย้ายผลัดเปลี่ยนกันไปเราก็เปิดรับพนักงานใหม่ พนักงานที่จะมาอบรมในในครั้งนี้นะครับก็เป็นพนักงานใหม่ทั้งหมด ซึ่ง ทั้งทั้งประจำ เป็นเจ้าหน้าที่ประจำในเรื่องของ สำนักสืบสวนไต่สวน ของส่วนกลางแล้วก็ของจังหวัดด้วยนะครับแล้วนอกจากนั้นก็ยัง ให้ผู้ที่มีวุฒินิติศาสตร์ อยู่ในส่วนงานอื่นๆเนี่ยเข้ามารับการอบรมด้วยเพื่อเอามาช่วยในการทำสำนวนกรณีที่มีสำนวนเข้ามาเป็นจำนวนมากนี่แหละครับ
ค่ะ ที่ ที่ชอบมากเลยที่ท่านรองชนินทร์พูดก็คือการที่เราจะอบรมหลักสูตรเนี้ยเป็นหลักสูตรที่ถูกออกแบบมาโดยมีบุคลากรที่ทำงานด้านสืบสวนไต่สวนไม่ว่าจะเป็นทั้งทางตำรวจทั้งทางตุลาการคือมาร่วมกันช่วยกันออกแบบหลักสูตรออกมาเพื่อให้ตรงกับสเปคของกกต.ที่จะทำงานเราคงต้องใช้เวลากันพอสมควรเนาะกว่าจะได้หลักสูตรที่แบบตรงตาม
ครับ ครับ
ตาม ตามที่เราต้องการนะคะ เรา เราหวังประโยชน์จากตรงนี้ในเรื่องอะไรกันบ้างคะ
ใช่ครับ
และเราจะมีการพัฒนางานด้านสืบสวนสอบสวนของกกต.ให้มีความเข้มแข็งต่อไปยังไงบ้างอะคะ
เอ่อในการอบรมครั้งนี้ก็ผมเรียนแล้วว่าเป็นเด็กใหม่ทั้งหมดก็จำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ในจุดประสงค์จะที่ดำเนินการ อบรมในครั้ง เพื่อให้ผู้เข้ารับอบรมเนี่ย มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการสืบสวนไต่สวน นะครับสามารถที่จะปฏิบัติ งานสืบสวนไต่สวนได้ให้เป็นตามระเบียบกฎหมาย ให้เป็นรูปแบบมาตรฐานด้วยกัน นะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ย ยังให้ผู้เข้ารับอบรมเนี่ยได้เข้าใจถึงนโยบายและเป้าหมายการทำงาน มุ่งเน้นบทบาทความสำคัญในการทำหน้าที่พนักงานสืบสวนไต่สวน นะครับทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปโดยสุจริตสุจริตและเที่ยงธรรม นอกจากนั้นเนี่ยเพื่อกำหนด กรอบมาตรฐานในการกำกับ ควบคุมการปฏิบัติงานและกับความประพฤติของ พนักงานให้มีให้ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมมีจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาสืบสวนไต่สวนและนิติกร นะครับเพราะว่า พนักงานพวกนี้เมื่อจบออกมาแล้วเนี่ยจะต้องมาทำงาน ในเรื่อง สืบสวนไต่สวนเนี่ยอาจจะมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนั้นก็มีความสำคัญ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยผู้เข้ารับอบรมเนี่ย สามารถที่จะสร้างเครือข่าย ในระหว่างพนักงานสืบสวนไต่สวนของส่วนกลางและส่วนจังหวัดและระหว่างจังหวัดด้วยกันเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเวลามีปัญหาหรือประสานการปฏิบัติเนี่ย ก็จะได้เกิดความ แน่นแฟ้นแล้วก็ ปฏิบัติได้รวดเร็ว ทันต่อเหตุการณ์ ยิ่งขึ้น นะครับ ในการอบรม หลักสูตรสืบสวนไต่สวนเนี่ยที่ดำเนินการมันเป็นระดับต้น นอกจากระดับต้นแล้วเนี่ยต่อไปเราต้องพัฒนาในการอบรมพนักงานสืบสวนสอบสวน ระดับกลาง แล้วก็ระดับสูงขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อ ให้พัฒนาพนักงานสืบสวนไต่สวนพวกนี้ มีความเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นเพราะว่าการสืบสวนไต่สวน คดีเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นกฎหมายเฉพาะด้าน นะครับ มี ที่สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งทำอยู่หน่วยเดียวนะครับเดิมนั้นเราอาจจะเรียกเชิญ พนักงานสอบสวนตำรวจหรือนายทหารพระธรรมนูญหรือปลัดอำเภอ มาช่วยในการสืบสวนไต่สวน แต่ตอนหลังเนี่ย ถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆนะครับกฎหมายบังคับไว้นะครับเราก็จึงต้อง ใช้พนักงานสืบสวนไต่สวนของกกตโดยเฉพาะ ในเมื่อต้องมีความถนัดเฉพาะด้านแล้วเนี่ยการพัฒนาเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตรระดับกลางหรือระดับสูงเนี่ย จะต้องมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น นะครับทั้งนี้ เพื่อมารองรับ ปัญหาหรืออุปสรรคหรือ การร้องเรียนที่เกิดขึ้น ในอนาคตนะครับให้เกิดมีประสิทธิภาพ รวดเร็วแล้วก็ แม่นยำเที่ยงตรงยุติธรรมนะครับเพื่อประชาชนได้ สบายใจแล้วก็ได้รับผลประโยชน์นี้อย่างสูงสุดครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้ท่านฝากอะไรกับประชาชนสักนิดนึงว่าเราทำงานในเรื่องราวของการเลือกตั้งเพื่อให้โปร่งใสยุติธรรมซื่อสัตย์ตรงเนี้ยเราก็ต้องทำงานด้านสืบสวนสอบสวนได้อย่างโปร่งใสเหมือนกันนะคะ ตรงนี้อยากให้ท่านให้คำยืนยันกับประชาชนสักนิดนึงค่ะ
ครับเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับเราคำนึงถึงตลอดเวลาว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้น นะครับของการที่จะ สรรหาคัดเลือก บุคคลเข้าไปบริหารประเทศชาติเข้าไปบริหารท้องถิ่นเพราะฉะนั้นถ้าการดำเนินการจัดการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมแล้วได้คนที่ประชาชน มีความมุ่งหวังมีความประสงค์จริงๆเข้าบริหารประเทศชาติเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ประเทศชาติทีนี้ในการ เลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีการทุจริตการเลือกตั้งมีการโกงการเลือกตั้ง มีการซื้อสิทธิขายเสียงอะไรต่างๆนะครับ เราก็พยายามที่จะ พัฒนาบุคลากรของเราในด้านสืบสวนไต่สวนเนี่ยให้มีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้นเพื่อที่จะ ได้ตรวจสอบเรื่องเหล่านี้นะครับถ้าผิดก็ต้องผิดว่าไปตามผิดนะครับถ้าเขาไม่ผิดนะครับถึงแม้จะถูกร้องเรียนเราก็ต้องตรวจพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาไม่ผิด ในกรณีที่ พนักงานสืบสวนไต่สวนของเรานะครับไปมีนอกมีใน นะครับไปเรียกไปรับไปดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้มันเกิดการ เบี่ยงเบนของคดีไปเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะโทรแจ้ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เลยนะไม่ว่าท่านเลขาโดยตรงหรือกับผมหรือ กับท่านกรรมการนะครับถ้าเรามีหลักฐานชัดเจนนะครับในเรื่องของการมีการทุจริต มีการ เรียกสินบาทค่าสินบนอะไรพวกนี้นะครับเราดำเนินการเฉียบขาดทุกราย ครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ นะครับว่าในการเลือกตั้ง ในแต่ละครั้งหรือในครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่และจะพัฒนา ศักยภาพของเราให้ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เชื่อว่าเราคงจะได้เห็นแล้วนะคะถึงเรื่องราวของการทำงานด้านสืบสวนและไต่สวนค่ะ ซึ่งการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรถือเป็นเรื่องสำคัญ จึงต้องมีการจัดอบรมนะคะให้บุคลากรการเลือกตั้งของเรานั้นมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพในการทำงานตรงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวิทยากรของเรา ท่านร้อยตำรวจเอกชนินทร์น้อยเล็ก รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ และติดตามรับฟังรายการเปิดประตูสู่กกต.ได้เป็นประจำนะคะ วันอาทิตย์ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงค่ะ วันนี้ท่านรองชนินทร์น้อยเล็ก และดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัน ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ